Kick.
สวัสดีค่ะสบายสไตล์แม่นะโมจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้แม่นะโมพาพี่น้องมากินข้าวปุ้นจ้ะมากินขนมจีนแกงไตปลาเนาะค่ะเนาะผักหลายๆคือเก่าพี่น้องจ้ามีผักขาผักชะอมแล้วก็สตอเนาะค่ะเนาะผักแป้นจ้ะพี่น้องจ้าผักบุ้งเนาะค่ะเนาะมะละพี่น้องจ้าผักมาเป็นสวนคือเก่าเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ขนมจีนจ้ะพี่น้องจ้าข้าวปุ้นเนาะค่ะเนาะข้าวปุ้นแกงไตปลาพี่น้องจ้าอร่อยยั่วๆอร่อยยั่วๆคือเก่าเนาะพี่น้องจ้ามาเด้อค่ะเด้อ FC แฟนคลับทุกคนเนาะค่ะเนาะมากินกับแม่นะโมขออนุญาตใส่มือนะคะพี่น้องจ๋าใส่แล้วจังขอนะคะเนาะใช้แล้วค่อยขอมาค่ะแซ่บพี่น้องเฮ็ดเองเนาะค่ะเนาะแกงไตปลาทำเองจ้าพี่น้องจ๋าอยากอร่อยต้องทำเองจ้ะมะละค่ะมะละแบบสตอมีทั้งฝักทั้งแก่แล้วเนาะพี่น้องสตอมีทั้งฝักทั้งแก่แต่มา ผักแป้นผักแป้นจ้ะพี่น้องผักแป้นมาค่ะข้าวปุ้นบ่ค่อยเป็นเส้นปานใดพี่น้องมื้อนี้ข้าวปุ้นไม่เป็นเส้นเนาะมื้อนี้เสียดายพี่น้องมาค่ะมา มะเขือลูกชิ้นปลาค่ะ มาจ้ะพี่น้องจ้าแซ่บๆยั่วๆจ้ะอร่อยแซ่บๆยั่วๆนะคะเนาะ อร่อยแซ่บเวอร์อร่อยแซ่บเวอร์จ้ะพี่น้องจ้าแซ่บเวอร์คือเก่าแล้วค่ะเนาะมามามา ขนมจีนแกงไตปลาพี่น้องจ้า อยากแซ่บอยากอร่อยต้องเฮ็ดเองเนาะพี่น้องจ้า อยากได้รสชาติไหนจัดไปเลยพี่น้อง สูตรแม่นะโมสูตรแม่นะโมแกงไตปลาเนาะค่ะเนาะ แบบ มะละค่ะมะละ มะละนะจ๊ะมาจ้ะ ผักแป้นก็งามพี่น้องจ้าผักแป้นอยู่ข้างบ้านเนาะค่ะเนาะ มาค่ะมา แบบ มะละค่ะ ของมัก มะละขี้นก มะละใหญ่กับมักพี่น้องจ้ะ ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นปลา แบบ มาจ้ะพี่น้อง ผักแป้นค่ะ กับ เผ็ด เผ็ดแต่ก็อร่อยนะคะเนาะ มื้อนี้เด็กหน่อยกินน้ำเด็กหน่อยเพชรฮูฮาพาอยู่พี่น้องจ๋า เด็กกินด้วย ซดน้ำพี่น้อง ซดน้ำซดน้ำจ้ะ มาค่ะ เผ็ดเรียพี่น้อง เผ็ดแต่อร่อย สตอพร้อม มาค่ะมาสตอพร้อม มาค่ะมาสด แซ่บพี่น้อง เผ็ด ยิ้มแล้วค่ะอร่อยแซ่บเวอร์อร่อยแซ่บเวอร์คือเก่านะพี่น้องจ๋าเผ็ดแต่ก็อร่อยพี่น้องจ๋าวันนี้แม่นโมกับพาพี่น้องมากิน ข้าวปุ้นนะคะเนาะขนมจีนแกงไตปลาแล้วก็ผักเป็นสวนคือเก่าพี่น้องจ๋าผู้ใดมักผู้ใดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสบายสไตล์แม่นะโมด้วยค่ะเด้อและอย่าลืมกดกระดิ่งจริงๆจ้ะพี่น้องจ๋า เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะเนาะมื้อนี้แม่นะโมก็ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
Kick.